คร
สวัสดีครั
บั
บ
แม็กครับ
นัทครับ
อ๋อ
อืม
วันนี้มาทำอะไรกันจ้าสองหนุ่ม
ครับผมวันนี้เรามาบวงสรวงกันนะครับผมของ
อืม
Copy A เนอะของเรามาในเรื่องของที่สามของเธอครับ
ใช่ครับ
เรื่องนี้ความเข้มข้นสนุกสนานเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่
อืม
character ของทั้งสองคนนะมีค่อนข้างจะต่างกันแบบชัดเจนมากๆครับผมแล้วก็ มีความแบบ สู้กันสู้กันด้วยความพูดเชื่อเฉือนกัน แล้วก็มีความตลกแล้วก็เหมือนกับตัวผมจะมีความเบียวมากๆแล้วก็น้องนัทก็จะเป็นความ ตัวน้องแจก็จะเป็นความแบบเนิร์ดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบ
งานผมเราต้องสำเร็จ เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยสนุกแน่นอน
คือแบบ
ครับ
เหมือนในเรื่องนี้ก็จะแทบจะตีกันบ่อยๆในเรื่องเนี่ยครับเพราะว่าน้องแจมก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างเถียงเก่งเหมือนกันเพราะว่า
ใช่
เหมือนเขาก็จะมีเหตุผล มีอะไรของเขาอะไรเงี้ยที่แบบเหมือนเขาก็ผ่านโลกมาเยอะเนี่ยครับ
ครับผม
ใช่ฮะแต่บอกเลยว่าถึงแบบตัวละครพวกเราจะปั่นป่วนแค่ไหนแต่เชื่อว่าใครได้ดูซีรีส์ของเราก็คือจะแบบเบาสมองแล้วก็มีความสุขอมยิ้มตามไปแน่นอนเพราะว่าเนื้อเรื่องของพวกเราก็คือแบบน่ารักมาก
ใช่ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้จะกลับมาเฮฮาแล้วในเรื่องจะไม่หนัก
โอ้ยใช่ฮะ
ถูกครับแล้วก็เรากลับมาเป็นแบบว่ามีความเป็น romantic comedy ในแบบระยะที่ไม่ได้เล่นมันสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
ใช่ครับ ช่วงหลังก็ไปติดทรงติดเศร้าซะเยอะครับ
ใช่ครับน้ำตาจะไหลเป็นสายเลือดอยู่แล้วฮะ
อันนี้ ใช่
อะไรที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้หรือเป็นสิ่งใหม่ที่
อืม
ยากที่สุดเหรอครับ
ได้ทำยากหรือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่ได้ทำ
ยากที่สุดก็คือการเล่นเป็น character พี่สามให้ได้ออกมาเหมือนกับ นิยายเหมือนกับ character ที่ของมันจริงๆอันเนี้ยผมว่ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยากที่สุดครับ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ครับเพราะผมขี่ไม่ค่อยเป็น
อ่านของเราค่ะ
ใช่ครับอันนี้ผมก็คิดเหมือนพี่แม็กซ์เหมือนกันครับแล้วก็คิดว่าแบบด้วยความที่ซีรีส์ที่สามของเธอมีความแบบ comedy ที่ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็มีความยากเหมือนกันที่แบบเราจะแสดงไงให้แบบเอ้ย ความ comedy มันยังเป็นความ comedy ที่แบบว่ามันแบบธรรมชาติมันดูแล้วมันอมยิ้มอะไรเงี้ยครับก็
ครับผม
คิดว่าเป็นอะไรที่ท้าทายพวกเรา
ก็ไปเล่นตลกริมหาดครับเพราะธรรมชาติ
อืม
ใช่ไหมไปเล่นตลกริมหาดก็ธรรมชาติปะ
ใช่ ใช่คิดแต่คิดอยู่ว่าถ้าไปอยู่ตรงนั้นน่าจะแบบผ่อนคลายไงเพราะอยู่กลางธรรมชาติ
ตายละ
แบบมันน่าจะแบบคิดอะไรออก
น่าจะมีอะไรแบบว่า
ครับ
เออ
มีการถอดเสื้อไหมชุดว่ายน้ำไหมเพราะเป็นเรื่องของอาหารอะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นซิกแพคหรือเปล่า
เห็นไหมครับ
ก็จริงๆมันอยู่ที่ว่าถอดเสื้อถอดอยู่แล้วครับแต่ไม่รู้ว่าถอดแล้วจะเห็นหรือไม่เห็นอันเนี้ยต้องไปลุ้นกันฮะ
หรือถ้าใครยังไม่เห็นไปดูไพลอตได้นะครับ <laughs> ที่สาวของเธอ
เดี๋ยวรอดู teaser จริงเดี๋ยวรอดูตัวเต็มเลยดีกว่าครับ
เฮ้ย
นี่จะปล่อยเพื่อนเต็ม
อะไรนะครับก็ ต้นเดือนกุมภาพันธ์เริ่มถ่ายทำกันแล้วครับก็ได้ถ่ายทำเสร็จ ใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วก็ได้ดูกันแน่นอนครับ
ใช่ครับ
ฝากถึงแฟนนิยายที่เป็นอ่านเรื่องนี้แล้วก็แฟน
โอ้
ครับ
มาด้วย
ครับก็ อ่ะ
ครับผมก็ฝากถึงแฟนๆนิยายของที่สามของเธอนะครับผมก็นัทเองก็จะทำนัทเองก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่นะครับผมกับบทบาทนี้ที่ได้รับโอกาสมานะครับผมก็เอาจริงชื่นชอบตัวละครน้องแจมอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็บางอย่างก็มีความที่แบบคล้ายนัทอยู่เหมือนกันนะก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดครับก็ฝากแฟนๆนิยายเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมก็เป็นนิยายที่อ่านแล้วแบบสนุกเพลินมากๆครับผมก็ดีใจมากที่ได้มาเล่นเป็นพี่สามนะครับแล้วก็ character ค่อนข้างที่จะ อ่านแล้วสนุกมากแล้วก็คิดว่าต้องทำให้ได้
อืม
ต้องทำให้ได้ครับ ผมจะทำให้ออกมาให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ครับ